อันนี้เป็นแนวทางที่แก้ไขดีที่สุดในบางระกำเนี่ย ที่จริงท่านชลประทาน ท่านน่าจะอ่านเทปเหมือนกัน คือการพูดของท่านเนี่ยมันไม่เหมือนในที่เราพูด
ที่พิษณุโลกนะมันมีทางแยกอยู่แถวหาดสะพานจันทร์ที่ที่ก็จากคลองตรงเนี้ยจากหาดสะพานจันทร์อีกจุดหนึ่งเข้าคลองหกบาทมันก็ต้องเป็นคลองเมนเก่า ซึ่งสามารถที่จะ ขยายให้เป็นได้แล้วก็ออกมาที่อำเภอเมืองแล้วก็ผ่าน ดี อาร์ สิบห้าจุดแปด นะครับ สิบห้าจุดแปด ให้เป็นมาตรฐานซะที่ใช้การได้สมบูรณ์เนี่ยก็จะทำให้ผ่านน้ำดียิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันน้ำเยอะเนี่ยเราก็สามารถหลีน้ำน่านให้ทางชัยนาทเขาบริหารจัดการเขื่อนชัยนาทกันเองทางโน้นนะที่ผมจะ บริหารจัดการในการแก้ปัญหาเขา
ปราจีนบุรีด้วย ไปตามท่านรัฐมนตรีกีฬาเกษตรด้วย นี่ประเด็นปัญหาเราคงอาจจะชี้แผนที่ฟัง ไม่นะ ทีนี้ประเด็นปัญหาว่าตอนนี้ที่หน้าเนี่ยมันสูงกว่าโยมเมตรกว่า นะนี่อันโยมเนี่ยมันมานี่มันมีคลองขวางน้ำผัดไอ้ตรงเนี้ย ที่มันจะระบายน้ำจากโยมมาหน้ามันระบายไม่ได้เพราะเพราะเพราะไอ้หน้ามันสูงตั้งเมตรกว่ามันเป็นปัญหาถึงจะต้องมีการสร้างเขื่อน มันก็ไม่ยอมกัน แล้วแก่งเสือเต้นก็ไม่ยอมอะไรก็ไม่ยอม ให้อยู่เฉยๆห้ามเต้น มันเป็นปัญหาตรงนี้ กรมชลประทานก็มีแนวความคิดว่าจะแก้ไขไอ้ตรงกงไกรราชสุโขทัยมันเป็นที่ลุ่มมันขังน้ำเยอะแยะหมดอ่าเรียนเรียน น้ำทั้งหมดที่ท่านผู้ว่าพูดมาถูก
คืออย่างนี้ครับท่านครับท่านอธิบดีให้นโยบายว่าถ้าจะขุดลอกตรงนี้นะครับ ก็ ผ่านมา มีคณะกรรมการติดตามประเมินผลมีคณะกรรมการอำนวยการที่อำเภอทำนั้น เอ่อเป็นเรื่องของการเตรียมการเร็ว ครับเห็นนายอำเภอ
ครับอีกสักครู่ ทาง คณะท่าน
ชื่ออะไร อ้าวไอ้แหวนก็ไม่รู้จักอ่ะ เป็นอะไรกับบรรหาร เออแต่ว่ารู้จักพอจะมาหาคะแนนแถวนี้ได้บ้างแล้ว เพราะว่าผมจะดูเรื่องกีฬา สองกระทรวงติดตามสิ่งที่ท่านได้ได้สัญญสัญญาแล้ว นะ ดังนั้นผมก็เลยได้กราบเรียนสมุดไหนในหนุ่มลุกหล่อๆเลยเก่งเรื่องน้ำมาก เชี่ยวชาญ
ด้วยนะครับหันข้างพอรับแล้วหันข้างๆเพื่อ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 รับมอบครับผม <laughs> ที่อาจจะอาจจะคับแคบไปนิดนึง ของ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคณะท่านจะไปเยี่ยมพี่น้องเราที่ ครับ พวกเราปรบมือเป็นเกียรติหน่อยครับ ที่ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่สาขาททบสาขาใหญ่นะครับยืนยันว่าขณะนี้ได้
ครับนะให้กับท่านรองนายกและกับท่านผู้บัญชาการใหญ่รกสนะครับถามจริง
ครับ ขอเชิญพี่น้องที่รับ